สาวๆ คนไหนบ้างคะที่มีปัญหาเรื่องบนเตียงไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึก อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเป็นปัญหากับชีวิตคู่ในระยะยาวแน่นอน ต้องรีบแก้ไขด่วนเลยค่ะ Reed Body Moisturizing Gel ขวดจิ๋วขวดนี้บอกเลยค่ะว่าใช้ดีมาก ได้ผลชะงักนัก ตัวนี้เขาคิดค้นมาเพื่อแก้ปัญหาให้กับสาวๆ ที่อายุขึ้นเลข สาม ไปแล้วโดยเฉพาะเลยค่ะ เป็นเจลหล่อลื่นนะคะที่เอาไว้ทาบริเวณคริสตอริสนะคะแล้วก็รอบๆน้องสาวของเรานั่นเอง ก่อนทำภารกิจนะคะ หรือว่ามีเพศสัมพันธ์ ห้าถึงสิบ นาที
เนื้อเจลซึมเข้าสู่ผิวเร็วค่ะ ไม่เหนียวเนอะหนะ
ตัวนี้เขาไม่มีสารอันตรายใดๆเลยนะคะ เพราะว่าสารสกัดเนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากธรรมชาติ ซึ่งมีอย.ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ยิ่งถ้าใช้คู่กับนี่เลย Zeed ตัวนี้นะคะบอกเลยค่ะ ติดใจแน่นอน คืออยากให้ลองกันจริงๆเลยนะคะ รับรองว่าขาเตียงเนี่ยสั่นสะเทือนจนแบบสามีสะกิดแล้วสะกิดอีกทั้งคืนแน่นอนค่ะ